อ่ะเดี๋ยวข้อ D D dog เนาะ นะครับ ก็ตรงนี้ ตรงนี้ก็ใช้สูตร a บวก b ยกกำลังสองไง อันนี้เห็นเห็นมันต่างกันเห็นไหมเครื่องหมายต่างกัน ตัวนี้กับตัวนี้เหมือนกันเป๊ะ ตัวนี้กับตัวนี้เหมือนกันเป๊ะเนาะนะครับ ก็แสดงว่าตรงนี้ใช้สูตรอะไร a กำลังสองลบ b กำลังสองเนาะ โอเคนะ อ่า เดี๋ยวเขียนให้ใหม่ ตรงนี้ใช้สูตร a บวก b ยกกำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวกสอง เอ บี บวก b กำลังสองเนาะ มันมันก็มันก็ simple อะนะครับ มันก็แค่ทำสองครั้งทำสองอันเท่านั้นเอง ส่วนอันนี้ก็ใช้สูตรอะไร a ลบ b a บวก b เท่ากับ a กำลังสองลบ b กำลังสองเห็นไหม มันก็วนเวียนอยู่สามสูตรเนี้ย อีกสูตรหนึ่ง อีกสูตรหนึ่งที่เรามันจะวนเวียนกันก็ a ลบ b กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองลบสอง เอ บี บวก b กำลังสอง มันก็วนเวียนกันอยู่ประมาณสามสูตรนี้แหละนะ นะครับ โอเคนะ จำก่อน ไอ้นี่ใช้สูตรนี้นะครับ ไอ้นี่ลักษณะเป็นแบบนี้ใช้สูตรนี้ โอเค ใช้สูตรในวงกลมนี้นะ อ่ะ เรามาทำกัน ทีนี้เวลาทำจริงเนี่ย เนื่องจากว่าตรงนี้เป็นเครื่องหมายลบนะครับ ดังนั้นเนี่ย เวลาเราทำเราต้องใส่วงเล็บใหญ่อย่างนี้เอาไว้ก่อน นะ ใส่วงเล็บใหญ่อย่างนี้ไว้ ถ้ามันมี ย้ำอีกทีนะครับ ถ้ามันมีลบตรงนี้นะ ให้ใส่วงเล็บนี้เอาไว้ เพราะจริงๆมันคือลบ ลบอันนี้ กับอันนี้นะครับ คือเราต้องคูณตัวนี้ก่อนไง คูณตัวนี้ให้เสร็จก่อน ดังนั้นเวลาการคูณเสร็จก่อนเราต้องใส่วงเล็บไว้อย่างนี้ นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราต้องใส่วงเล็บใหญ่เอาไว้ โอเคนะครับ สรุปอีกทีหนึ่ง สรุปอีกทีหนึ่งไอ้นี่ก็ทำออกมาเหมือนเดิม ตรงนี้ก็ทำตามสูตรมาเหมือนเดิม แต่ตรงนี้ ต้องใส่วงเล็บใหญ่เอาไว้นะครับ มีเครื่องหมายลบ โอเคนะ อ่ะ มาทำกัน เท่ากับ กำลังสองบวกสอง บวกกับ ตัวนี้กำลังสองเนาะ แล้วก็ลบเห็นไหมแล้วก็วงเล็บใหญ่เห็นไหมครับ อืม ตัวนี้จะเป็นอะไรนะครับ กำลังสองลบ กำลังสอง อ่ะจัดไป ใส่ตัวเลขเข้าไปนะครับ ห้า เอ็กซ์ อ่า ห้า เอ็กซ์ เจ็ด วาย เจ็ด วาย ห้า เอ็กซ์ อันนี้ z เห็นครับกำลังสองกระจายเข้าสองตัวเนาะ ได้ ยี่สิบห้า x กำลังสอง บวกกับ นะครับมีตัวเลขและตัวแปร ก็จัดการทีละอย่างเอาตัวเลขเอาตัวเลขก่อน สอง ห้า เจ็ด คูณกัน ได้เป็น เจ็ดสิบ ต่อไปเหลือตัวแปร y x กับ y แล้วนะครับ ก็คูณกันก็คูณกันไม่ได้ก็ได้ x y นั่นแหละ บวกกับกำลังสองอีกแล้วคูณกระจายนะครับ สี่สิบเก้า y ยกกำลังสอง นะ ลบกับ ตัวนี้คูณกระจายอีกแล้ว เอ่อยกกำลังกระจายนะครับ วงเล็บยังอยู่นะแต่เปลี่ยนเป็นโค้งๆแทนละ วงเล็บยังอยู่ ยี่สิบห้า x กำลังสองลบกับ z กำลังสองจบ อ่ะ ทีนี้ วงเล็บมันมีวงเล็บตรงนี้กับตรงนี้กำจัดมันซะก่อน นะครับเป้าเรากำจัดแค่วงเล็บนะดังนั้นทุกอย่างต้องเหมือนเดิม ไม่ต้องรีบ ตรงนี้เป็นบวกเพราะว่ามันลบคูณลบ มันถึงเป็นบวกนี้ นะ โอเค ทีนี้ เราจะจบกันละจะจบข้อนี้ละ เราก็ดูว่า มันยังบวกลบอะไรได้อีกไหมนะครับ มาเช็คทีละตัวตระกูล x กำลังสองมีอีกไหมมีตัวนี้เนี่ย งั้นคู่นี้สามารถลบกันได้นะครับ ได้ศูนย์ถูกไหมพอดีเลยยี่สิบห้า x กำลังสองลบยี่สิบห้า x กำลังสองก็ศูนย์อยู่แล้ว นะครับ อ่ะ ตระกูล x y มีไหมมีอีกไหม ตระกูลที่เป็น x y ไม่มีแล้วนะครับตระกูลที่เป็น y กำลังสองก็ไม่มีแล้ว z กำลังสองมันตัวสุดท้ายแล้วแสดงว่าก็ไม่มีแล้วนะครับ ดังนั้นก็จะเหลือตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับสามตัว ก็เขียนไปเหลืออะไรก็เขียนไป บวก สี่สิบเก้า y กำลังสอง บวก z กำลังสอง จบ โอเคนะ อ่ะ ข้อต่อไป นะ ก็วนเวียนอยู่แค่นี้แหละ ลบ b สูตร a ลบ b กำลังสอง เท่ากับ a กำลังสอง ลบ สอง เอ บี บวก b กำลังสอง ก็ใช้สูตรนี้ ส่วนอันนี้ อันนี้เหมือนกันเลย ตัวนี้เหมือนกับตัวนี้เลย แท้จริงแล้วคืออะไร แท้จริงแล้วก็คือ สอง ยู บวก เก้า วี ทั้งหมดกำลังสองนั่นเอง คราวที่แล้วให้โจทย์ครูมาผิดนะ จำได้ไหม บอกแล้วว่าโจทย์มันต้องผิด ถามว่าดูดียัง บอกดูดีแล้ว นะครับ ดังนั้นเนี่ย เมื่อมันเป็นสูตรนี้ เมื่อมัน เมื่อมันแท้จริงแล้วเป็นแบบนี้ ดังนั้นมันต้องใช้สูตรนี้ โอเคนะ รู้นะ อันนี้ใช้สูตรไหนเนาะ เคลียร์นะครับ ว่าใช้สูตรอะไรบ้าง อ่ะ ทีนี้เรามาทำกัน เหมือนเดิมเวลาทำจริงเครื่องหมายลบตัวนี้ แสดงว่าเราต้องใส่วงเล็บเอาไว้นะครับ แสดงว่าโครงสร้างมันเป็นอย่างนี้ อันเนี้ยลบกับวงเล็บใหญ่อย่างนี้ อ่ะ เอางี้ก่อน เอางี้ก่อน เพื่อให้ดูง่ายขึ้นนะครับ ตัวนี้มันมีความหมายของมัน ดังนั้นเอาซะก่อน สาม ยู ลบ สี่ วี กำลังสอง เท่าลบกับ สอง ยู บวก เก้า วี ทั้งหมดกำลังสอง โอเคนะ เหมือนเดิมไอ้ตัวนี้เนาะ มันเครื่องหมายลบ ดังนั้นเครื่องหมายลบ หลังเครื่องหมายลบจะต้องมี ใส่งี้ไว้นะ อ่ะ ทีนี้กระจายมา ตรงนี้กระจายได้เป็นไร สาม ยู ครูไม่เขียนโครงสร้างให้แล้วนะ สิเขียนให้หลายทีแล้วครูเขียนไปเลยนะ สาม ยู บวก สี่ วี ลบ ขยับไปหน่อย บวกกับ สี่ วี ทั้งหมดกำลังสอง ลบกับ สอง ยู กำลังสอง ลบ บวก สอง สอง u เก้า v บวก เก้า v ทั้งหมดกำลังสอง ทำไมต้องเป็นวงเล็บเหลี่ยม เพราะว่าวงเล็บมันซ้อนกันสองอัน มันมีวงเล็บวงเล็บกลมแล้วนะครับ เวลาที่เราใส่วงเล็บขั้นไปอีกทีหนึ่งเราจะไม่ใส่วงเล็บกลมซ้ำนะครับ เราใช้วงเล็บเหลี่ยม วงเล็บเหลี่ยมคือวงเล็บที่ใหญ่กว่าวงเล็บกลมนะครับ อ่ะ ทำต่อ ก็จะเท่ากับ กระจายนะ ไม่ไม่คุยไม่พูดแล้วนะ เมื่อยปากนะครับ ลบกับ อันนี้ก็ไม่พูดแล้วซ้ำเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเหมือนข้อข้างบน สิบสอง สี่ สี่สิบแปด u v บวกกับ สิบหก ไม่ไม่พูดแล้วนะ วงสองลบกับวงเล็บเหมือนเดิม สี่ u กำลังสอง บวกกับ สี่ สี่ เก้า เก้า สี่ สาม หก แปดสิบเอ็ด u กำลังสองนะครับ ตรงนี้มีวงเล็บอยู่ก็เหมือนกันด้านบนเลย มีวงเล็บเราต้องไม่ให้มีวงเล็บนะนะครับ ดังนั้นเราจะกำจัดวงเล็บ ดังนั้นตัวอื่นเหมือนเดิมยกเว้นไอ้ตรงวงเล็บแปดสิบหก ตัวหลังเป็น v นี่นะ อ่ะ เขียน v กำลังสอง อ่ะ ทีนี้ขั้นต่อไป simplify ละนะครับ ตระกูล u มีไหม ตระกูล u กำลังสองเดี๋ยวนะ เขียนผิดตรงหนึ่ง ตรงนี้ต้องเป็น v v อ่า นะครับ โอเค อ่ะ เอาใหม่ ตระกูล u กำลังสองมีตัวนี้เนาะ มีอะไรอีก นี่ มีตัวนี้ ลบ สี่ u กำลังสอง มีอีกไหม ไม่มีแล้ว งั้นสองตัวนี้จะลบกันได้นะครับ ได้เป็น ห้า u ไม่สวย u กำลังสองนะครับ ต่อไป ตระกูล ยู วี ตระกูล ยู วี มีอีกไหมนะครับ ตระกูล ยู วี นี่ไง ตระกูล ยู วี อืมตระกูล ยู วี มีสองอันนะครับ ลบสี่สิบแปดกับลบสามสิบหก นะครับ ได้เป็นลบ แปดสิบสี่ ตระกูล ยู วี นะครับ ต่อไปตระกูลอีกตระกูลหนึ่งตระกูล V กำลังสอง นะครับ มีนี่ V กำลังสอง สิบหกลบแปดสิบเอ็ด ได้เป็น หกสิบห้า ลบหกสิบห้า จบ